จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการกองไหนกองนั้นแล้วก็ปริมบานวริศนะคะ วันนี้ค่ะหลายๆคนเนี่ยมีคำถามกันมาเยอะเลยนะคะ ในเรื่องที่ว่ากองทุนนะคะที่เราเคยแนะนำกันไป ที่เป็นกองทุนที่เป็น top pick ของบล.เกียรตินาคินภัทรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองตราสารหนี้โลกหรือว่ากองหุ้นโลกก็ตามเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะ แล้วเรามีคำแนะนำสำหรับช่วงครึ่งปีหลังกันยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากรู้แบบไวๆนะคะปริมเตรียมโพยสรุปมาให้แล้ว มาดูกันก่อนเลยค่ะ และถ้าหากว่าอยากรู้กันแบบลึกๆนะคะ ติดตามกันต่อในคลิปกันได้เลยสำหรับคำแนะนำนะคะปิมก็จะขอแบ่งออกเป็น2ฟากค่ะ ซ้ายแล้วก็ขวามือของคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งเรามาเริ่มกันก่อนเลยค่ะ ที่ฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นคำแนะนำการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ โดย KKP นะคะยังคงชอบสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตราสารหนี้โลก เพื่อเปิดรับผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยที่ใกล้จะถึงจุดสูงสุด ซึ่งทั้งสองกองทุนที่เราแนะนำทยอยสะสม แล้วก็เป็น top pick ของเรานี้ ก็คือกองทุน KT-BOND และกองทุน UGIS-N นั่นเองค่ะส่วนทางฝั่งขวามือของคุณผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นฝั่งของกองทุนหุ้นโลก เปรมจะขอแบ่งกลุ่มกองทุนที่แนะนำทยอยสะสม แล้วก็เป็นกลุ่มกองทุนที่แนะนำลดสัดส่วนค่ะ โดยมาเริ่มกันที่กองทุนหุ้นโลกที่เราแนะนำทยอยสะสมนะคะ ก็จะได้แก่กองทุนหุ้นโลกสาย Defensive อย่างกองทุน KFG Brand แล้วก็กองทุน ES-GDIV นั่นเองค่ะส่วนกองทุนหุ้นโลกนะคะที่ KKP แนะนำลดสัดส่วนก็คือกองทุน TMBGQG และกองทุน One-Ugg RA ค่ะ โดยเราแนะนำนะคะให้มีการสับเปลี่ยนมาลงทุนในกองทุน KKP GNP แทน เนื่องจากเป็นกองทุนที่เน้นกระจายการลงทุนไปใน Multinational ที่เติบโตแข็งแกร่ง ปรับตัวได้ดีกับสภาวะของโลกที่เปลี่ยนแปลง และเหมาะกับการลงทุนถือยาวค่ะแคปภาพเก็บกันไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบเต็มๆ มาติดตามรายละเอียดกันต่อได้เลยค่ะ ขอพามาเริ่มกันที่กองทุนตราสารหนี้โลกที่เป็น top pick ของเรา อย่างกองทุน KT-BOND กันก่อนนะคะ recap ให้ฟังสั้นๆว่ากองนี้เนี่ยเขาเน้นลงทุนในกองทุนหลักอย่าง PIMCO GIS Global Bond Fund ที่เน้นลงทุนตราสารหนี้คุณภาพสูง Investment Grade Bond โดยเน้นพันธบัตรรัฐบาลเป็นหลักค่ะ ในช่วงครึ่งแรกนะคะ กองทุนทำผลตอบแทนได้น้อยกว่าดัชนีชี้วัดจาก Long Exposure ในสกุลเงินเยนที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ และการที่เขา underweight duration ในฝั่งญี่ปุ่นและจีน แต่ yield เนี่ยมีทิศทางปรับตัวลงค่ะ ซึ่งสำหรับกลยุทธ์การลงทุนครึ่งปีหลังนะคะ KKP แนะนำทยอยสะสม หลังจากที่อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ปรับตัวสูงเหนือ 3.6% ค่ะ อีกหนึ่งกองทุนตราสารหนี้โลกที่เป็น top pick ของเราอย่าง UGIS-N ที่ลงทุนในกองทุนหลัก PIMCO GIS Income Fund ซึ่งมีนโยบายการลงทุน Active โดยเน้นกระแสเงินสดควบคู่กับการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ กองทุนเนี่ยทำผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีชี้วัด แม้ว่ากองทุนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก credit spread ที่ปรับตัวลดลงในฝั่งของ investment grade และ high yield แต่กองทุนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบบางส่วนค่ะ จากการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และก็ credit spread ในฝั่งของ Agency MBS ที่ปรับตัวสูงขึ้น หลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดลดการถือครอง MBS ลงค่ะสำหรับการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลัง เรามองว่ากองทุนนี้นะคะ เป็นกองที่เหมาะกับการลงทุนระยะยาว จากดอกเบี้ยของกองทุนที่อยู่ในระดับสูง แนะนำทยอยซื้อสำหรับครึ่งปีหลัง เนื่องจากกองทุนเน้นลงทุนในหุ้นคุณภาพสูง และมีความสามารถในการตั้งราคา เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจที่แนวโน้มต่ำกว่าเทรนด์ในระยะยาว อีกหนึ่งกองทุนหุ้นโลกอย่างกองทุน ES-GDIV ที่ลงทุนในกองทุนหลัก JP Morgan Investment Fund Global Dividend Fund นะคะ ที่เขาลงทุนในหุ้นคุณภาพดีทั่วโลกที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอในอดีต และมีศักยภาพที่จะเพิ่มการเติบโตของเงินปันผลได้อย่างยั่งยืน ครึ่งปีแรกนะคะ กองทุนก็ให้ผลตอบแทนที่แพ้ดัชนีชี้วัด จากการ underweight หุ้นในกลุ่ม Semiconductor และ Media และมีการ overweight หุ้นกลุ่มแบงก์ที่ underperform จากเหตุการณ์ล้มละลายของแบงก์ SVB ค่ะเราจึงแนะนำทยอยซื้อสำหรับครึ่งปีหลัง เนื่องจากกองทุนหุ้นปันผลจะช่วยสร้างกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอ และป้องกันพอร์ตได้ดีในสภาวะที่ตลาดผันผวนสูง พามาต่อกันที่ฝั่งของกองทุนหุ้นโลกนะคะ ที่ KKP แนะนำให้ปรับลดสัดส่วน ซึ่งก็คือกองทุน 1UGG-RA ค่ะ ที่เขาลงทุนนะคะในกองทุนหลัก Baillie Gifford Worldwide Long Term Global Growth Fund ซึ่งกองทุนเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วค่ะ จากการที่เขา overweight หุ้นในกลุ่ม IT ซึ่งได้รับประโยชน์จากกระแส AI ปัจจุบันนะคะระดับราคาหรือ valuation เนี่ยก็เลยอยู่ในระดับที่แพงและอีกกองทุนที่เราแนะนำปรับลดสัดส่วนการลงทุนนะคะ ก็คือกองทุน TMBGQG ที่กองทุนหลักของเขาคือ Wellington Global Quality Growth Fund ค่ะ เนื่องจากกองทุน TMBGQG นะคะกำลังจะเปลี่ยน Fund Manager ภายในต้นปีหน้า และในช่วงที่ผ่านมาค่ะ กองทุนก็ค่อนข้างทำผลตอบแทน แพ้ดัชนีชี้วัดและก็คู่แข่งอย่างต่อเนื่อง เราจึงแนะนำปรับลดสัดส่วนการลงทุนจากกองทุน 1UGG นะคะ แล้วก็กองทุน TMBGQG สับเปลี่ยนมาลงทุนในกองทุน KKP GNP แทนค่ะ ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยเขาเน้นกระจายการลงทุนไปในบริษัท Multinational ที่เติบโตแข็งแกร่ง และปรับตัวได้ดีจากภาวะของโลกที่เปลี่ยนแปลง เหมาะกับการลงทุนถือยาวซึ่งบรรดากองทุนตราสารหนี้โลกและก็หุ้นโลกเหล่านี้เนี่ยปริมก็เคยทำคลิปออกมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับไปติดตามเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวปริมจะแปะลิงก์เอาไว้ในช่อง Subscription ค่ะ สำหรับคนที่อยากลงทุนในกองทุนแนะนำนะคะ สามารถที่จะจด list ตามนี้ค่ะ และเปิดบัญชีลงทุนกับเรานะคะ EDGEInvest ได้ที่แอป KKP Mobile ดาวน์โหลดแล้วเปิดบัญชีลงทุนกันได้เลยค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile